ทำข่าวมาทั้งหมดในเกณฑ์ชอบข่าวไหนมากที่สุด
ของเกณฑ์มองว่าข่าวในพระสำนักก็ชอบนะครับเพราะว่ามันได้ฝึกการที่เราแบบใช้ภาษาอะไรเงี้ยการออกเสียงการอะไรเงี้ยความเป๊ะของการที่แบบเราต้องทำงานหน้าจอแล้วก็เหมือนกับเราคุมสถานการณ์อ่ะให้มันผ่านพ้นไปให้ได้ความยากของมันก็มีความท้าทายแต่ว่าเอาจริงคือชอบข่าวในเชิงของปากท้องเศรษฐกิจอะไรอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันมีประโยชน์กับชาวบ้านดูแล้วมันได้ความรู้
อืม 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 อ่าจริงจริงข่าวเศรษฐกิจอะเนาะก็คือเกี่ยวข้องกับเขาโดยตรง
อืมอืม ครับ หรือบางทีแบบตามไปกับกระแสแบบว่าดราม่าอะไรใช่ไหมครับหรือว่าแบบตอนนี้เราชอบเล่นคลิปจากวงจรปิดอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมมีเรื่องด
อืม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  อืมอืม
อ่า
ราม่าคนทะเลาะตบตีกันอะไรเงี้ยเดี๋ยวเจอเห็นแบบนี้เยอะแต่ว่า
เรื่องผัวเมียนะ
ไปไปมาบางทีเราหาข่าวที่มันมีประโยชน์จริงๆอ่ะไม่เจอ
ใช่คือถ้าไม่ดูไอ้เรื่องเนี้ยสามเรื่องก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็แค่สามคู่เอง
อืม อืม เออเขาเป็นคู่กรณีกันอ่ะเนาะใช่
เออ ใช่
อืม
ไหมครับอืมอืม
ใช่แล้วน้องบีอ่ะน้องบีชอบข่าวประเภทไหนที่สุด
บีน่าจะชอบข่าวทุกวันนี้ก็ได้อ่านอยู่นะคะในข่าวเช้านี้ที่หมอชิดก็คือเป็นข่าวที่มีประโยชน์ต่อประชาชนแต่ย่อยออกมาในคำ
อืม
อ๋อ
ที่ง่าย
อืม
เป็นตัวเองได้
อ่าใช่ใช่
ค่ะเป็นข่าวชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะ
อืมอืม